ครับหลายคนก็อยากจะให้พี่ทำคลิปนะครับ ทางตำรวจนะครับ ส่งหลักฐานไปยัง
ก็เห็น
กองพันเองนะครับ จะต้องทำยังไงไปดูนะครับ
น้องพลทหารนะครับ อยากจะให้พี่ทำอธิบายว่า ตัว ตรวจประวัติอาชญากรนะครับ ที่ทาง พิสูจน์หลักฐานเขาส่งมาครับ แต่เขาไม่ได้ส่งไปที่ยสเนาะก็ ส่งไปที่กรมไปที่กองพันที่น้องสังกัดอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะให้พี่มาทำคลิปยืนยัน เพราะว่า ทางเมื่อเช้าเนี่ยพี่ได้โทรไปที่ยสนะครับ เขาแจ้งว่า ให้ กองพันหรือว่ากำลังพล หรือว่าสายหนึ่งของแต่ละกรมนะครับ แต่ละกองพันเนี่ย ดำเนินการ <coughs> รวบรวมแล้วก็ส่งมา ที่ทางยสในภาพรวมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อปฏิบัตินะ พอดีเห็นน้องเขาไม่มั่นใจ <laughs> ก็เลยก็เลยอยากจะทำคลิปชี้แจงนะครับ อันนี้ก็เป็นค่อนข้างจะ official เพราะว่า ได้โทรประสานกันกับทางยสโดยตรงนะครับ อันนี้ก็น่าจะไขข้อของไขข้อข้องใจได้แล้วนะครับ ที่มาทำคลิปนี้ก็ ครับ <laughs> โอเคครับ มีงานเข้ามานะครับ แล้วก็ วันนี้จะมาตอบสี่ประเด็นนะครับ ก็คือคนที่ค้ำนะครับ เมื่อกี้ได้ทำแล้ว แต่ว่าก็ไหนๆก็ได้พูดในคลิปนี้ก็คือ คนที่ค้ำที่เป็นตำรวจที่เป็นนายดาบนะครับ ไม่สามารถค้ำได้นะครับ อันที่สองก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่สามารถค้ำได้นะครับ อันที่สามนะครับ ก็จะเป็น พลพลทหารที่ปลดไปแล้วนะครับ พอปลดไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นหนุนหนึ่งนะครับ อันนี้จะจัดอยู่ใน กลุ่มสอบกลุ่มสอบของพลทหารนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มของพลเรือน นะครับ อันนี้ก็คือเสริมมาให้นะครับ โอเคเนาะก็จะทำงานต่อแล้วนะครับ ก็น้องที่อยากจะให้ทำคลิปยืนยันก็ยืนยันจริงๆนะครับ ก็จากการได้โทรประสานนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ